ไม่สวย แต่ผู้ชายที่คบด้วย ไม่เคยลำบาก คนที่ลำบากกูนี่ หาเช้าหาเย็น หาเช้าหาเย็น รักเขา
มองหน้าไม่ได้หาเรื่องตบนะจ๊ะ แต่หาเรื่องคบมากกว่า ฉันก็เหมือนยาดม ไม่เน้นให้ใครชื่นชม แต่เน้นให้คนชื่นใจ
มีคนหาว่ากูสะดิ่ง กูได้ยินเด้อ กูอยากสิบอกว่า มึงคือหู เออ
สวยเหมือนพระจันทร์เลย บางวันก็เต็ม บางวันก็ไม่เต็ม <laughs> รู้เนาะ ว่าเราบางวันเราก็เต็ม บางวันเราก็ไม่เต็ม
จีบได้นะคะ ไม่มีหนี้ ไม่มีสินอ๋อแล้วก็ไม่มีกินด้วยค่ะ
วันก่อนพาเด็กไปเที่ยวเกาะเสม็ดมา ไม่ได้นอนเลย
ทั้งคืนเลยเหรอคะพี่
ไปเช้าเย็นกลับ เสียเวลาใช่ไหม น้ำมันเก้า
เริ่มกลับมาร้อนอีกแล้ว ไม่ใช่อากาศนะ เงิน <laughs>
ปล่อยให้คนขี้เหร่เขาทำงานไปเถอะ พิมพ์ก็บอกแล้ว คนสวยเขาไม่ทำงานกันหรอก เขาไปเป็นโคโยตี้ เขาไปเป็นพริตตี้ เขาไปเป็นอะไรที่มันมันได้เงินเยอะๆอะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้ขอให้เป็นปีทองสำหรับทุกคนเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกไลค์ทุกแชร์ และทุกการกดติดตามค่ะ Happy New Year Love Love.